ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Five Nights at hololive แต่ต้องบอกกันว่าอันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ บอกวิธีรับมือเฉยๆนะครับ ว่าแต่ละคนอะวิธีรับมือเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้ย้ำรอบสองจากคลิปก่อนเลย ก็คือเปโกะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาฝั่งซ้ายเราเพียงแค่ปิด แล้วรอให้เปโกะไปก็ตามนั้นครับ ส่วนอายาเมะก็เหมือนกันครับ ตัวที่สองไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ส่วนฟูบุกิถ้าเกิดว่าอยู่ในเอ่อท่อระบายเนี่ย คือเราต้องกดฮีเตอร์ระบายความร้อนครับผมนะ ให้ฟูบุกิกลับไปที่ show stage ที่เดิมนั่นเองครับผมนะ แต่ว่าข้อเสียของการเปิดฮีเตอร์คือมันจะเสียพลังงานด้วยนะครับนะแล้วก็คนต่อไปฮาจะมานี่ก็รับมือไม่ยากครับผมนะ เพียงแค่เรากดถ่ายรูป อย่าให้ฮาจามะทำอาหาร ถ้าเกิดทำอาหารเนี่ยเอ่อจะทำให้เสียพลังงานเร็วมากครับผมนะ ก็อย่าลืมไปเช็คบ่อยๆนะครับ ในห้อง kitchen cam ห้าครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับ ส่วนเมอร์ลินก็อยู่ในห้อง Pirate Cove ครับผมนะ ถ้าเกิดว่าเอ่อห้องนั้นเปิดม่านจนเห็นเต็มตัวเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเมอร์ลินด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมอร์ลินหายไปจากห้องนั้นน่ะ คือเราต้องรีบปิดประตู เพราะว่าเราอ่ะไม่รู้ความเร็วด้วยว่าความเร็วเมอร์ลินอ่ะจะมาห้องข้างๆอ่ะตอนไหนอะไรยังไงนะครับ เพียงแค่เราปิดเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดห้องนั้นแบบเมอร์ลินหายไปแล้วนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ในห้อง Pirate Cove Cam เจ็ด ส่วนรูเชียเนี่ย คือเอ่อ starting location จุดเริ่มต้น ก็อยู่ในห้อง Pirate แค่ห้องเดียวครับผมนะ ส่วน encountering อันนี้คือวิธีรับมือก็เท่าที่ผมรู้แล้วล่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราสลับไอ้สลับมุมกล้องไม่ทันแล้วเจอรูเชียปุ๊บเนี่ย จอเราจะฟ้า แต่ไม่ใช่ปัญหาครับผมนะก็คือ ถ้าเกิดเราเปิดจอฟ้าปุ๊บเนี่ย จอมันก็จะหายไปเองครับผมนะ น่าจะประมาณไม่เกินห้าวิได้ครับผมนะ จอฟ้ามันก็จะหายไปเองครับผมนะ แต่แค่เปิดค้างไว้อย่าเพิ่งปิดแท็บเล็ตลงนะครับนะอันนี้พอมีพอมีวิธีรับมืออยู่ อ่า ส่วนโอคายุเนี่ย อันเนี้ยก็ อันเนี้ยความยากที่จะเจอได้ก็ระดับกลางอย่างหนึ่งคือ เราต้องช็อตประมาณ สาม ครั้งอยู่ในห้อง Arcade Room Cam สามครับผมนะ ก็คือเราต้องช็อต สาม ครั้งจนกว่าโอคายุจะหายไป แต่อันนี้คือไม่จำเป็นก็ได้นะสำหรับโอคายุนะครับช็อตประมาณ สาม ทีนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นจริงอ่าก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันจะเหมือนเอ่อเปโกะกับอายาเมะอย่างหนึ่งคือ ต่อให้เราช็อตสามครั้งโอคายุก็จะมาอยู่ห้องนี้อยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ช็อตครั้งหนึ่งอะนะ อ่า ก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนโคโลนี่อันนี้คือเป้าหมายของการเล่นเกมนี้อย่างหนึ่งคือ คืนที่ห้านะครับ คืนที่ห้าหรือคืนที่สี่ก็ตาม ถ้าเกิดเราเจอโคโลนี่เคลื่อนไหวเมื่อไหร่ เราต้องใช้ปุ่มช็อตให้เป็นประโยชน์อย่างนึงคือช็อตโคโลนี่อย่างเดียว ตัวอื่นนี่ไม่ต้องช็อตก็ได้นะ จากใจมาก็มาเลยครับผมนะ แต่ว่าเราต้องโฟกัสโคโลนี่เลยไอ้เรื่องปุ่มช็อตเนี่ย ถ้าเกิดเราช็อตช้าเนี่ย เราก็จะตายทันทีเลยครับผมนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นก็คือ Arcade Room Camp สามนะครับ ส่วนวิธีรับมือก็แค่ประมาณช็อตให้ได้ประมาณสามครั้งครับผมนะ แต่แบบว่ายังไงอะต้องช็อตให้ได้ แต่ห้ามพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าพลาดแม้แต่ครั้งเดียวแบบเนี้ยคือตายเลย โอเค คนต่อไป อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าอาควาเนี่ยรับมือยังไงนะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นก็อยู่ในห้องเราแหละ แต่วิธีรับมือก็คือห้ามละสายตาจากอาควานานเกินไป ถ้าเกิดเราละสายตาจากอาควานานเกินไปเนี่ยอาควาก็จะเริ่มเข้ามาใกล้ๆประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม จนกระทั่งอยู่ใกล้ประชิดตัวเลยก็ได้ เราก็จะตายทันทีถ้าเกิดเราละสายตาจากอาควานานเกินไป เพราะวิธีรับมือไม่มีบอกแต่ผมอ่ะรู้แล้วครับผมนะ ก็คืออย่าละสายตานานนะ โอเคนะครับ คนต่อไปทั่ววะนี่คือจะโผล่มาไม่ตรงเวลาเท่าไหร่นะครับ เออ <coughs> เมื่อกี้สะอึกนิดนึง ก็คือวิธีรับมือ ก็จะคือว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เอ๊ะไม่ใช่ไม่สมมติดิ ถ้าเกิดว่าเปโกะมาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย เราปิดประตู ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงหัวเราะของเปโกะเราก็ปิดประตูค้างไว้ก่อน ประมาณสักสามสิบวิสี่สิบวิก่อนครับผมนะ เพื่อความชัวร์เพราะเกิดว่าเราเปิดปุ๊บแล้วโทวะอยู่ เราอาจจะตายก็ได้ครับผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดเปโกะมาปุ๊บโทวะนี่จะมาซ้อนครับผมนะ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ starting location ก็ไม่บอกเลยนะว่าอยู่ห้องไหนอะไรยังไงนะครับอ่าวิธีรับมือก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมัสลีนี่ก็ส่วนมากทุกคนเล่นก็จะไม่ค่อยตายในเรื่องการแบตหมดเท่าไหร่นะ ส่วนมากจะตายเพราะตัวอื่นๆที่ไม่ใช่มัสลิมัสลิ location ก็ไม่บอก วิธีรับมือก็ไม่บอก วิธีรับมือนี่ตัดออกไปเลย คือไม่รู้จะรับมือยังไง ก็ต่อเมื่อเราแบตหมด เพราะว่าถ้าเกิดพลังงานเราหมดปุ๊บเนี่ย เราเจอมัสลิเราก็ตายอยู่ดีนะ หรือเผลอๆเราฟุกปุ๊บหกโมงเช้าอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับผมนะ ก็คงมีประมาณนี้แหละวิธีรับมือนะ อันนี้เราไม่ได้เล่นโหมด Nightmare นะ คือบอกวิธีรับมือกันเฉยๆก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ แบบว่าหวังว่าจะเล่นผ่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ